อ๋อ ลุงชัยแกะอะหยังครับ
วัวหัน ร้านเจี๊ยบแม่โจ้
เอาดังๆ แหมชัดๆ ครับ หนึ่ง
วัวหัน ร้านเจี๊ยบแม่โจ้
โอเคครับผม แกะเลย ดูไซส์ ดูขนาดเลยครับ วันนี้เจ้าของร้านมาส่งเองเด้อ
โอ้ ใหญ่นะครับ
ใหญ่ ตั๋วปู๊ตั๋วแม่ครับ
หมูครับ
สอบถามเปิ้นเลยครับ สอบถามคุณเจี๊ยบเลย อ๋อ ถามเนี่ย เปิ้นยืนเนี่ย
ต้องถามเจ้าของครับ
อ๋อ ต้องถามเจ้าของ
เพราะผมบ่ฮู้ได้
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีครับ
ปี้เจี๊ยบ อ้ายหยังครับ
อ้ายเป้าครับ
ฮะ
เป้าครับ
อ้ายเต้า
เป้าค่ะ เป้าสายัณ
อ๋อ พี่เป้า ครับผม ครับผม อันนี้จำหน่ายอะหยังพ่องครับ มีหยังพ่องครับ เข้าใกล้ๆ เลยปี้
มีหมูหันวัวหันเจ้า
หมูหัน
เจ้าวัวหัน
วัวหัน อ๋อ ครับ
เจ้า
ติดต่อได้เบอร์หยังครับ
เบอร์โทร 0903164242 เจ้า
อ๋อ ติดต่อคุณเจี๊ยบเนาะมีเบอร์เดียวกาครับ
เจ้า มีเบอร์เดียวเจ้า อั้นก็เข้าไปติดต๋ามได้ตี้เพจเจี๊ยบหมูหันวัวหันเชียงใหม่ได้เลยเจ้า
อ๋อ ครับ แล้วร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับ
อยู่หลังสถานีตำรวจแม่โจ้เจ้า
อ๋อ สั่งได้เลย
สั่งได้เลยเจ้า
สั่งวันต่อวันกาครับ กาว่าต้องจอง
จองล่วงหน้าสัก 1 วันก็ได้เจ้า
อ๋อ จองล่วงหน้า 1 วันเนาะ
เจ้า
ดูครับ ดูไซส์ ดูขนาด วันนี้บรรยากาศอาจจะมืดหน่อย
<laughs> อันนี้
ลุงชัยแกะ
มาส่งมืด
ลุงชัยลองแกะให้ผมผ่อกำ เนี่ย เปิ้นมาส่งกำมือเนอะ อันนี้พิเศษเนอะ ราคาพิเศษเนอะ
พิเศษสุดๆ เลย
4,000 บาทครับ ราคาพิเศษตั๋วละ 4,000 เนอะ บรรยากาศก็จะหน้าหนาวเนอะ มืด
นี่ครับ หมูหัน
เออ หมูหันไปแล้ว เอาใหม่ เอาใหม่
วัวหัน วัวหัน อ๋อ วัวหัน
อ๋อ หันซ้ายหันขวาครับ
หัน
มันหันไปทางซ้ายก็ว่าหันไปทางขวา ตอบมา
คิงก็ผ่อกะ
คุณก็ผ่อแล้วคุณก็บอกผมแหละ
มันหันไปตางปั้ว
ตางปั้วนี่มันซ้ายก็ว่าขวา หามือเป๋นมัน อย่าเล่นเนอะ โอเค นี่นะครับ ไซส์ใหญ่ขนาดใหญ่เนอะ ราคาเต้าใดครับอ้าย
ราคา
แล้วมือ แล้วมือ
ถ้าวัวเริ่มตี้ 3,500 บาทเจ้า
อ๋อ
จนถึง 4,500 เลยเจ้า
อ๋อ ครับผม
จ้ะ อันนี้ไซส์ใหญ่ๆ นี่ 4,000 นะเจ้ามีใหญ่กว่านี้อีกเจ้า
ครับ ครับ เพราะว่าจากงานเลี้ยงงานสังสรรค์เนาะ
เจ้า
สามารถสั่งได้
สั่งได้ค่ะ
ครับ ตามเบอร์โทรที่แจ้งมานะครับ
เจ้า
ครับผม แล้วท่านใดนะครับ ถ้าสนใจเดี๋ยวกดติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะมีลิงก์ มีลิงก์หื้อนะครับ แล้วก็กดเข้าไปดูได้เลยครับ เอา โอเคครับผม ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับอ้าย สวัสดีครับ ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ